เทพอาทิตย์วัดสว่างมนัสซ้าย เลนขุนเลนเจอกับนาขานาขากับขุนเลนเอาละเว้ยพี่น้องว่าตอนนี้ ติดขึ้นมาไปหัวพายท้ายเปิดหัวพายท้ายเปิดรู้สึกว่าสายน้ำด้านซ้ายนำมาเล็กน้อยประมาณ2ช่วงโค้ง
เอาละเว้ยกระดูกคนละเบอร์กระดูกคนละเบอร์แต่ก็ไม่ยอมไม่ยอมทันนายกโชคชัยก็ไม่ยอมที่จะส่งเรือเข้าเพื่อแข่งในนามของเดชศรีสุนทรโอ้โหต้นสายนะใส่ชุดดำกันไปแล้วใจนะด้านซ้ายเดชทุกคนโอ้โหที่ช่วยผสมประสานผสมประสานนรสิงห์88พบกับคุณแลนสุราษฎร์ธานีโอ้โหตรงนี้ไปเร็วแล้วไปเร็วได้ร่องน้ำน้ำเหมือนเลยเร็วแล้วเว้ยเอาไว้ยังไงว่ายังไงเดชร้อนนาคาโชคชัยโชคชัยจ่าชัยโชคหรือยังไงทันได้ก็แตนกำนันแตนกำนันแตนเมื่อวานก็ปากแผลปากแบนถูกไปอุ้งชิงไปแล้ววันนี้จะยังไงหรือไม่ต้องดูกันเว้ย
มาแล้วไว้เทพประกาศสิทธิ์ในนามของเทพนรสิงห์88กับคุณเลนของปากน้ำมาเจอเดชศรีสุนทรนาคานั่นก็คือเรือหลังสวนโอ้ยเรือหลังสวนยังตามหลังอยู่อบตนาคาเรือดีจากนาคายังตามหลังอยู
เอาละพาลัก่ที่4มาแล้วพาลักที่4มาแล้วตอนนี้เทพฤาษี88ในนามของเทพประกาศิษย์เทพประกาศิษย์ยังนำอยู่ประมาณครึ่งช่วงคนประมาณครึ่งช่วงคนไม่ยอมเหมือนกันไม่ยอมเหมือนกันนาคาเดชศรีสุนทรนาคาอะไรจะไปเข้าสู่หลัง100 เมตรสุดท้าย100 เมตรสุดท้าย100 เมตรสุดท้ายแล้วนาคานาคาบอกขอแรงหน่อยขอแรงหน่อยในหัวขอหัวเร็วขอหัวเร็วขอหัวเร็วแต่ประกาศิษย์บอกไปสบายสบายไปสบายสบายแต่ไว้ใจไม่ได้เหมือนกันนะครับไว้ใจไม่ได้เรือขึ้นคนจึงลงไว้ใจไม่ได้ของยาวๆนี่มันไว้ใจไม่ได้ไว้ใจไม่ได้ไหลจีไปไหลจีไปเด็กตัวไหลจีไปจะทันหรือไม่ทันจะทันหรือไม่ทัน20
ไม่ทันเว้ย
เมตรสุดท้ายหัวขึ้นคนแล้วโยนไปขึ้นคนโยนไปแล้วก็ดึง
อ่ะเรียบร้อย
เรียบร้อย
กรรมการคว้าธงมา ตีไปสายน้ำซ้าย
เรียบร้อยประกาศสิทธิ์
เทพกาชนะเดชศรีสุนทร